อาหารเราเหลือ3ชิ้นเองอะกินได้แค่3คนนะคะ ฉันหวังว่าผู้ชายที่เจอที่นั่นคือคนเมื่อกี้นะคะเขาจะโอเค บางทีเราอาจจะเอาอาหารไปให้เขา แล้วสตัง ผู้ชายที่กำลังหิวโหยคนนั้น ก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบ ติดอยู่ที่ ไงเหมือนถูกขังไว้ที่เมืองนี้ อ้าวทำไมหมอนี่ไม่มีความเห็นล่ะ ผู้ชายที่น่าสงสารคนนั้นนะถ้าเกิดฉันมีอาหารเพียงพอแล้วก็ ฉันก็คงจะ ฉันคงจะแบ่งอาหารได้ถ้าฉันมีอาหารเพียงพอ แต่ฉันต้องคิดเกี่ยวกับคนอื่นด้วย ประมาณนั้นแหละ เราน่าจะอัปเกรดของได้แล้วนะ มานี่มา อ้ายังไม่ได้อีกเหรอขาดอีก2ชิ้นน่ะโอ้ยเสียใจ ต้องหาอีกคืนหนึ่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปอีกรอบแล้วกัน รอให้3คนนี้ตื่นก่อนนะ ก็คือตอนนี้เราไม่มีอะไรทำเลยจ้า นั่งว่าง อาหารก็ไม่อยากกินด้วย เพราะว่าถ้าเรากินอาหารปุ๊บ นะ เดี๋ยวอาจจะไม่มีของแบ่งพอไปให้คนนู้น เออว่าถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเราไปเอาอาหารมาแบ่งให้นะคะ เราเหลืออยู่2ชิ้น เราจะได้กินแค่2คน แล้วพอกินไปแล้วเนี่ย มันจะยังติดสถานะ อาจจะ still very hungry หรืออะไรประมาณนี้อยู่ โอ้ยแย่อะ ทำไงดี แต่เราสงสารผู้ชายคนนั้นน่ะ แต่เกมนี้นะคะ จะมีหลายๆคนเขาบอกกันว่า เกมนี้ถ้าเป็นคนดีก็อยู่ได้ไม่รอดหรอก <laughs> น่าเศร้าอ่ะ อุ้ยโทษ โทษ โทษ ลุง ลุงนอนต่อ หนูขอโทษ หนูกดผิดคน นี่ไง โอ้โห ตัวช่วยมาแล้ว เดี๋ยว ฉันว่าฉันไม่ใช่ตัวช่วยแล้วล่ะ พวกนี้จะเป็นคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ วันนี้เป็นวันดี ฉันอาศัยอยู่ที่ถนนข้างล่างเนี่ยแหละ ติดอยู่ living abandoned building ฉันได้ยินมาว่าพวกคุณอาศัยอยู่ใน ตึกพังๆหลังนี้ I got some ฉันมีข่าวดี ฉันมีข่าวมาบอก อะไรเนี่ย เหมือนกับว่ามีคนเอา supply นะคะ มา drop ไว้ แล้วก็เหมือนให้เราไปช่วย โอเค ไปช่วยไป เอาเลย อยากช่วยช่วยเลย อันนี้นางก็จะหายไป1วันเต็มๆนะคะ ก็ดีปกติตอนคืนนางก็ทำได้แค่หลับอยู่บนเตียงอยู่แล้ว อัปเกรดได้ไหมไม่ได้ อันนี้อะ เย่ คุณลุงอ้าวมันไม่นอนต่อนอนดิ ความหิวตอนนี้ทุกคนยังทนได้อยู่นะเราก็คงจะต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะอาจจะต้องทนหิวไปอีกสักพัก แต่คือ อยากไปช่วยผู้ชายคนนั้นมากเลย ดูสิครับอะไรเพิ่มได้บ้างครับยาได้คือตอนนี้อยากซ่อมบ้านอะขอซ่อมบ้านนะ ซ่อมบ้านมีผลอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะแต่อยากซ่อมรู้สึกที่ต้องซ่อมน่าจะมีตรงนี้ ตรงไหนอีก แค่นี้เหรอ ไหนวะ ตรงนี้โอ้โหนี่คือด้านข้างก็ต้องซ่อมด้วย ไม่รู้ซ่อมกี่ที่อะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าซ่อมแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับชีวิตบ้าง แต่ซ่อมไปก็ดีแล้วล่ะ We can board up whole window building for more protection against looter อ๋อป้องกันการถูกขโมยของแต่เท่าที่เล่นมานะคะเมื่อคืนก็ ยังโดนขโมยของอยู่ดีนะ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไปต่อเลยนะ สองนางนี้ต้องเฝ้าบ้านจ้า เอ้ยนี่ โอเคเราจะกลับไปที่ตรงไหนวะ นี่ปะ ที่นี่นะคะแล้วเราก็จะเอาอาหารไปด้วยนะคะเผื่อไปให้คนคนนั้น รู้สึกแย่เหมือนกันที่ต้องแบ่งอาหารให้เนี่ยแต่ก็อยากรู้ว่าถ้าเราให้เอาอาหารไปแบ่งให้เขาเนี่ยมันจะมีผลยังไง ต้องลองดู ไงนะยังอยู่ไหม หวัดดี อ่ะเราเอาอาหารมาให้อ่ะ You may find interesting ว้าฮ่าฮ่าฮ่า take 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 ไม่ใช่เยอะมากจ้า นี่คือเราไม่ได้พกอะไรมาเลยลืม โอเค I will show you come with me เออเก๋อยู่ไหนลองสิ ไหนจะพาฉันไปดูอะไรเหรอ อะไรเยอะ ให้ลองดูอะไรที่อยู่ข้างหลังถังพวกนี้ไหนไหน อุ้ยมีเพชรเลิศค่ะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์เอาไว้ใช้ทำยาได้นะคะ เก็บ โอเค ขอบคุณมากนายโอ้ยคราวหน้าเราจะช่วยนายอีกนะ แต่เราไม่มีอาหารแล้วล่ะ <laughs> เปาเต็มแล้วค่ะกลับบ้าน กลับบ้านด่วน รู้สึกดี ถึงเราจะไม่มีอาหารกินก็ตาม ตอนนี้น่าจะขึ้นสถานะ very hungry ทุกคนนะคะ อ่ะ อะไรอีกอะ อ๋อ โอเค สลอต้านะคะ ไปได้อาหารมา5อัน ได้อาหารมา5อัน อุ้ยเลิศ โอ้ยกินการ์ดทุกคนไม่ต้องหิวตายกันแล้วนะ ฮังกี้มา ฮังกี้มากิน คุณลุงนอนไปก่อน นอนไปก่อนนะคะ very hungry นี่มากินก่อนแล้วค่อยไปนอนเนาะ สลาต้านางจะทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย ตอนนี้นางใกล้หายป่วยแล้ว กินอีกกินอีก อ๋อนี่เชลลี่สไนเปอร์ฮะ โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบบ่นเกี่ยวกับที่นี่มากกว่านะ อันนี้ก็ข้ามๆไปนะคะ มีเพียวแอลกอฮอล์ห้ามกินเด็ดขาด เดี๋ยวบ้านแตก คือไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดคนที่เมาเนี่ยจะเฝ้าบ้านไม่ได้ ออกไปหาของก็ไม่ได้ คือ เข้านอนแล้วตื่นมาแฮงอีก นี่ไม่โอเคเลย ไม่โอเค นี่เพจทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วจ้า ฉันพวกเราเอยฉันรู้ว่า supply มันมีน้อย แต่ว่าเพจทำในสิ่งที่ถูกต้องในการที่แบ่งอาหารไปให้กับคนคนนั้นนะ อ่านซิ ฉันดีใจที่เห็นที่รู้ว่าเพจอะได้ช่วยผู้ชายคนนั้น จ้า เราน่ารักไงเป็นคนดี คงได้ไม่นานหรอก <laughs> จริงๆได้ไม่นานหรอก เนี่ย คราวนี้ขาดไม้ เซ็งว่ะ ไหนดูซิจะคราฟอะไรเพิ่มได้บ้างคราฟที่ทำยาไหมไปปิดบ้านไหม ปิดบ้านปุ๊บไม้ขาดอีกจ้า เอาไงดีอะแต่ถ้าปิดบ้านมันจะป้องกันช่วยป้องกันคนเข้ามาได้นิดนึงอะไรอย่างงี้นะ สักหน่อยไหม ไม่เอาอะ หรือเอา อ่ะก็ยังดีนะอย่างน้อยก็แบบ ไม่ให้ อย่างน้อยก็ช่วยลดความเสี่ยงเฮ้ยมันจะเห่าทำไม จะลดความเสี่ยงที่คนจะเข้ามานะ วิ่งสิวิ่ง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 เออวิ่ง ที่จริงเราควรจะให้เธอกินยาเนี่ย มีคนมาจ้า ไปวิ่งวิ่ง มีของมาแลกเปลี่ยนเลิศค่ะ เอาอะไรดี bandage ตอนนี้ที่เรามีอยู่อันนึงนะคะแต่ว่าจริงๆมันถือเป็นของจำเป็นมากเลยนะ bandage เนี่ย คือถ้าเกิดแบบเราโดนโจมตีอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ ดูไม่น่ามีปัญหาเนาะเดี๋ยวก่อน เราอยากได้อะไรนะอยากได้ไม้ใช่ป่ะชิปป่ะชิปป่ะ อยากได้นี้ด้วยอ่ะ เอามาให้หมด เออ เอาอันนี้ป่ะ โอเค ถือว่า สมเหตุสมผลมั้ง อันนี้น่าจะไม่พอว่ะ ขอสักสองอัน เราจะแบ่งอะไรให้นางได้อีกดีกาแฟแล้วกันไม่ได้ใช้ เอาไปอีกป่ะ แล้วเราก็เอาไม้มาเพิ่ม เอากาแฟไปเอาไปให้หมด ยังไม่พอว่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ อ้าว ยังขาดอยู่อีกขาดอีกหนึ่งโอ้โหเสียใจอิบอิบเลย อืม ป่ะคุณลุงขึ้นมากินข้าว คุณป้าขึ้นมากินข้าวด้วยค่ะ ตอนนี้เรารอให้เพมนะคะตื่น ถ้าตื่นก็จะไปแล้ว สิ่งที่เราต้องหาตอนนี้เลยคืออาหารแล้วก็ชิ้นส่วนนิดหน่อยนะคะ Still hungry still hungry ทุกคนยังหิวกันอยู่เลย การมีคนอยู่เยอะๆเนี่ยมันดีตรงที่แบบช่วยเฝ้าบ้านได้นะคะแต่ มันจะแย่ตรงที่ว่าอาหารมันจะหมดเร็วเนาะ ปะ let's go นางนอนไปจ้า นี่กาดกาด นี่เอาไปหาของเลิศ อะไรดีไปที่ไหนดี เน้นอาหารเยอะซุปเปอร์โอ้โห danger จ้า lot of food lot of meat ที่นี่ไม่อยากไปอ่ะ พูดเลยไม่อยากไป นี่โอ้โห เอาไงดีอะไปไหมลองดูไหม คือมันใกล้ๆบ้านนะแต่แบบ ลองไหม ไปลองดู คือมัน danger อะ ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมนะคะ ลองดู อ๋ออาจจะต้องย่องๆเข้าไปมีคนอยู่จ้า อันที่เป็นสัญลักษณ์รูปมือพวกนี้นะคะก็คือเป็นของส่วนตัวที่ถ้าแบบว่าเรามาเอาของเขาอันนี้แล้วเขาเห็นนะ เราคงกระโดนยิงประมาณนั้น คือมียาเพียบเอามาทำไม แอบมองหน่อยได้ป่ะ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว คือถ้าเรามาบุกมาที่อย่างนี้เราต้องไม่โลภมากนะคะ การโลภมากนี่จะทำให้เราตายอะค่ะ มีคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง แกร็บออดีไหมเอามา ลงไปข้างล่างไม่น่ามีใครมาเห็นเนาะ มีอาหารบ้างปะไม่มีอาหารเลย ไหนว่าที่นี่อาหารเยอะ ตรงนี้มันเป็นซี่กรงเหล็กไปไม่ได้อะ เดี๋ยวกดผิด เมื่อกี้ที่เสียงเปิดปิดประตูที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ไง ทำไมไม่เดินขึ้นไปข้างบน อยากได้อาหารประเด็นอาหารอยู่ตรงนี้ อ๋อตื่นกันหมดแล้วเอา ไม่ได้อาหารกลับมาเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ คือเขากระโดดลงมาจากระเบียงชั้น2แล้วก็เห็นเรา ถ้าเกิดเราอยู่นานไปนะคะ ตายแน่นอน โดนยิงแน่ มีคนบุกบ้านอีกแล้ว We have some weapon but not enough for everyone นี่คือเราต้องทำอาวุธ3อันใช่ไหม คืออยู่กัน3คนเนี่ย แต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โอเค we are able to defend ourselves โอเค ถือว่าดี ถือว่าเด็ด ไปนอน คุณลุงค่ะ ไปนอนค่ะ ส่วนเธอ ตื่นมาได้แล้ว ตื่น เควต้าไปนอนจ้า มานี่มาอัปเกรดนี้นะคะ คิดว่าน่าจะอัพได้นะ เพราะเมื่อกี้ได้ไม้มาอันหนึ่งใช่ไหม เพราะเราขาดอันหนึ่งพอดีเลย โอเค พอดีเป๊ะ แต่พอคราฟเสร็จปุ๊บเราจะไม่สามารถคราฟอย่างอื่นได้ ของหมด เสียใจ อ่านสิ How can we steal from others? They have hard time trying to survive as well. มันจะเป็นยังไงอะ ถ้าเกิดเราไปขโมยของคนอื่น พวกเขาก็คงจะรู้สึกแย่เหมือนกันน่ะ น่าจะพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะ ที่แบบว่า มีคนบุกมานะคะ พวก supply เนี่ยมันหายากนะ Had stolen good ฮะ แต่คือ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเพฟไม่ไปขโมยของพวกนี้แล้วก็ พวกเราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากกว่านี้ก็ได้ ผู้คนพวกนั้นฉันรู้ว่ามัน เทคเนี่ย เดี๋ยวนะ แค่เห็นเราเองเขาไม่รู้ซะหน่อยว่าเราขโมย คือเหมือนตอนนี้ทุกคนก็เสียใจนะกับการที่เพฟไปขโมยของของบ้านนั้นนะ เชอะ จำเป็นต้องขโมยอะ ตอนนี้ครับเลื่อยได้แล้วของเราไม่พอนะคะ งั้นได้เลื่อย ปืนก็ครับได้แต่ต้องมีชิ้นส่วน ขวานใช้ทำอะไรเอ่ย Chop furniture of people What the fuck น่าทำนะ แต่ของไม่มี คืนนี้สิ่งที่ต้องหาก็น่าจะมีอาหารกับ material นะคะ เป็นหลัก แต่ถ้าไปคือส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ที่ที่แบบ danger ตอนนี้คือน่าจะลำบากหาของกินลำบากนะคะ เออว่านึกออกแล้วเดี๋ยวควรจะคราฟที่ดักหนู มันดักหนูซะหน่อยเราก็จะมีอาหารกินนะ มันไม่ได้มีตลอดหรอกนะ คราฟได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เย่ ไหนมาดูซิมีที่ดักหนูไหม นี่นะคะใช้ไม้5อันกับแมทเอ้ยกับคอมโพเนนต์10อัน ขาดเยอะเลย ลองขึ้นมากินยานี้สิได้ไหมรู้สึกเหลือเยอะเหลือเกิน น่าจะช่วยไอ้ตรงไซรีซิกนี่ได้เนาะ อ๋อมันเหมือนแค่แบบ ชะลออาการเฉยๆมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายอะ เพชรตื่นแล้ว ข้าวไม่ต้องกินนะจ๊ะไม่มีอาหารจ้า โอเคตอนนี้ทุกคนตื่นแล้วนะคะไป let's go ขอให้ทุกคนทำหน้าที่เดิมนะคะ เราจะไปที่ไหนดีเอาที่ที่มีอาหารเยอะๆที่นี่เรามีโอกาสแลกเปลี่ยนข้าวของได้นะคิดว่า แต่อาหารมันน้อยอ่ะ นี่ไง ไม่อยากทำอย่างนี้เลยอ่ะไม่อยากไปที่นี่เลยพูดจริงๆคือ น่าจะเคยเห็นรีวิวกันนะคะที่ว่า เราต้องขโมยของจากบ้านของคุณตาคุณยายที่ คุณยายป่วยแล้วสองคนแก่มากแล้ว คือที่เนี่ยแหละค่ะคือไม่อยากไปไม่อยากไปเลย ไปแล้วมันต้องดราม่าแน่ๆมีที่เนี่ยที่มีอาหารนะแต่ว่า มัน เสี่ยงอะ ลองไปซูเปอร์ไหมไม่เคยไปไปไปลองดู เราเตรียมของอะไรไปหน่อยไหมเพชรหมดวะ สรุปเราต้องหาอันนี้นะเพิ่มแล้วก็ไม้ แล้วอาหารโอเคมีเสียงคนค้นของอยู่ในข้างในเนี่ยค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ ขอคุยนิดเดียวนั่นแหละจะวิ่งอะ โอ้นี่แล้วกันอะเอามา แต่มันดูคุยกันดีนะมันอาจจะไม่ได้คนเลวก็ได้มั้ง นี่คือมีแบ่งอาหารกันด้วยบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนเลวหรือเปล่า ไม่ใช่เดินเข้าไปปุ๊บแม่งยิงกูเลยจ้า รู้เรื่อง โอ้โห The hell you can What the fuck ทำไมเริ่มพูดจาไม่ดีกันแล้วอะ มีปืนด้วย ทหารนี่หว่า อยากไปแต่ไปไม่ได้เฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้อะ จะเข้าไปตีก็ไม่ได้ด้วย เรา คืออาวุธเราไม่มีอะเรามีแค่ที่ขุดเรา ช่วยไม่ได้อะ เฮ้ยเราขอโทษ ทำไมทหารทำงี้วะ เริ่มไม่โอเคละไม่โอเคมีอาหารอีกไหม ต้องการอาหารค่ะ อาหารชั้นล่างน่าจะมีนะ เฮ้ยข้างบนก็มีของแต่ มีอาหารปะวะ แต่ของเยอะมากนะข้างบนอะ เย้อาหารตั้งหนึ่งชิ้นเนี่ยโหโคตรเยอะเลยโคตรซึ้ง โอ้นี่มีทางต่อไปอีกนิดหน่อยเนาะน่าจะเป็นพวก storage อะไรอย่างงี้ปะ อืมไม่มีของที่ต้องการเลยจ้า ไม่มีอาหารเลย แต่ก็ยังว่านะคุยกองพวกนี้มันจะมีได้ยังไงอะ เราน่าจะลงไปข้างล่างได้ใช่ไหม เอาลงไงวะเนี่ย เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นยังอยู่อ่ะ เฮ้ย วิ่งวิ่ง โอ้ยเกือบตาย เกือบตายตายตายแน่นอน